Can we come closer now?
เราก็จะมา ล้าง สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องน้ำ Nang Fah Rung ruay นะคะ จะมาทำ มันฝรั่งผัด ผัดมันฝรั่งง่ายๆ เทียนโปรตีนวันไหนที่เรา กินมังสวิรัติหรือว่า เด็กๆก็ชอบกินนะคะ ผัดมันฝรั่งเนี่ยเด็กๆก็ชอบกิน แล้วมันหารับประทานง่ายๆ วันไหนที่เราไม่อยากไปตลาด ไม่อยากไปเสี่ยงเนี่ยเราก็ซื้อมันฝรั่งเยอะๆเราก็รับประทาน หลายๆแบบได้ค่ะ วันนี้วันนี้จะทำ จะมาทำให้ดูนะคะว่า มันฝรั่งเนี่ย ทำเมนูกับข้าวแบบ หลายอย่างได้เนี่ยแบบไหนนะคะอันนี้อันดับแรกเราล้าง มันฝรั่งล้างแล้วนะคะ ล้างหลายรอบแล้วล่ะ แล้วก็เราก็ ล้างหลายรอบแล้วเราก็สะอาดแล้วเราก็เราก็มา ไม่ใช่กินเล่นได้อย่างเดียวนะคะมันเป็นกับทำเป็นกับข้าวได้ด้วยนะคะ เราก็ บอกเปลือกก่อนเนาะ เปลือกมันฝรั่งก่อน นะคะ อันนี้เวลาใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ ให้สะอาด เรามาใส่ เราจะมาล้าง หอมกระเทียมที่ปอกไว้แล้ว เราก็มา ล้างกระเทียม นะคะเราก็ล้าง อืม มาหั่นมันฝรั่งกันนะคะทีนี้ อันดับแรกเราก็หั่นมันฝรั่ง มันใหญ่ไปนะ เราก็หั่น ไม่ต้องหนามากก็พอดีพอดีนะคะ ไม่ใช่เฉพาะผัดอย่างเดียวนะคะ หอม หั่นแล้วก็เราก็ทำให้ละเอียดกว่านี้ ได้เลย เราก็ใส่ไปน้ำมัน น้ำมันก็พอ พอ เอาหอมใส่หอม เดี๋ยวเราก็จะกระเทียมตำหลังเพราะว่ากระเทียมมัน แล้วออก ใกล้ๆเหลืองแล้วเนาะ ไม่ต้องให้หอมเหลืองพอประมาณใกล้ๆจะเหลืองเนี่ยเราก็เอามันฝรั่งลงค่ะ นี่ค่ะยี่ห้อนี้นะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะลาซาด้าก็มีอันนี้ซื้อที่ลาซาด้าพริกพริกพริกหวาน ให้สีสวยนะคะแล้วก็เผ็ดด้วยไม่ต้องไม่ต้องใส่พริกนะคะ ก็พริกอันนี้อย่างเดียวก็ พอค่ะ ไม่ต้องใส่พริกค่ะเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินได้ ผู้ใหญ่ไม่พอก็ เสริมเอาอันนี้ ให้เด็กกินได้ด้วยค่ะ ใส่ทำก็ยังหนึ่งนาทีสอง สองนาทีแล้วเราก็มามาเปิดดู มาเปิดดูเราก็มาใส่เกลือนะคะ เราก็กะว่าจะแบบ จะพอดีเนาะ เกลือใส่เกลือประมาณเนี้ย ประมาณหนึ่งหนึ่งโต๊ะน้ำชาเนาะใส่เข้าไปแล้วปิดประมาณ ปิดไปแล้ววิสองวิเสร็จ เราก็มาคนอีก มาเราต้อง ใส่นิดนึง โอ้ต้นหอมนะคะเพื่อที่มันสวยงาม แล้วก็เราก็ปิด ไฟซะ พอดีแหละ เพราะ ต้นหอม ไม่ใช่สิ ต้นหอมกับผักชีนะคะ เราก็มาใส่ โรยหน้าต้นหอมกับผักชี นิดนึง ที่ว่า สวยน่ากิน นะคะ นี่นะคะ ผัดมันฝรั่งของ Nang Fah Rung ruay ช่อง Nang Fah Rung ruay ใครชอบก็มาติดตาม ลองทำอาหาร ทำดูนะคะลองทำกินดูนะคะรับรองว่าอร่อย แล้วก็เด็กๆก็ชอบทานด้วยนะคะ แล้วช่วย ช่วย กดไลค์กดแชร์ ช่วยกด ซับสไครบ์ นะคะใครที่กดไลค์กด ใครที่กดไลค์กดแชร์ ก็ ให้มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ และใคร ให้เสี่ยงลอตเตอรี่ก็ให้ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ช่อง Nang Fah Rung ruay ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจ เพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Can we cut it close enough?